พูดอ่ะโอ้ยเบิ่ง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 จอดบักคักเลย
โอ้
ไทยไทยสิจอดแบบนี้เนาะ
ไทยจอดแนวนี้ละบ่ดี
บ่ดีเห็นบ่อันนี้จอดไฟจุดไฟเลย ตะกี้ผมไปโรงเรียนผมขี่สิล่ะขี่หลังคากันจังซี่ล่ะ รถโดยสารเขาเจ้า ตอนนี้มาเบิ่งหม้อปราบเซียนครับ โคตอนออกหน้าหมู่ อ่ากำลังสิไปหินเหิบเส้นทางออกจากโรงปูนหงซื่อ โคตอนออกหน้าหมู่สามหกศูนย์ กำลังสิตามคนไปครับเป็นจั่งใดสิขึ้นวิทย์บ่ ม่อน สิได้ถอนต่อบ่ สงสัยบ่ได้ถอนครับเพราะว่าส่งมา ส่งมาจับ โอเคผ่าน ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่างรักหมู่ อยู่สปปลาวครับกำลังสิเดินทางกลับ ฝั่งไทยครับตอนนี้ ออกจากโรงปูนแล้ว กำลังสิเข้าถนนสายสิบสามเหนือ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายครับ จากนั้นก็สิไปแล่นอยู่ ฝั่งนครพนมหรือว่าหลวงพระบางประมาณนี้ล่ะแต่ยังบ่ฮู้ออกจากฝั่งไทยแล้วจั่งค่อยสิฮู้จักครับ ว่าสิได้ไปไสแล่นออกจากโรงปูนมาก็บ่ได้เคาะยางได้ตื่นขึ้นมาเลยเดะ แต่จากความรู้สึกที่แล่นมา บ่แน่ครับยางอาจจะรั่วเที่ยวนี้ถ้ามันรั่วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านปะยางหรือร้านจอดยางเออละหรือร้านตาบยางในสปปลาวนะครับ ว่าราคาสิแพงปานใด คลิปนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เลยพ้นห้องมาบ่ทันไปไสอยู่ อู้ เด็กบักใหญ่ตัวนี้แหม สอดปดเลย ร้านปะยางก็บ่มีบ่เอ้า หาร้านปะยางก่อนครับ พอดีใกล้สิฮอดหลักห้าสองครับ พอพอดี ย่านยางระเบิดก็เลยต้องจอดก่อน เฮ็ดเลยตัวเฮ็ดรถ เฮ็ดท่าเรารถ เฮ็ดท่าเรารถซั่นดอก บ่ไปโรงเรียนบ่ บ่ ลูกลูกลูกชายสร้าง <laughs> หาสร้างกันว่าซั่น ยางแบบนี้กับยางแบบบ่มียางในอันใดปะแพง
ราคาคือกัน
ราคาคือกันบ่แต่ว่าอยู่ไทยนี่
เออ
ยางบ่มียางในปะแพงเด้
เออ
ราคาคือกันบ่
ราคาคือกันอยู่พี่นะ
เจ้ ปกติราคาเท่าไหร่นี่
ราคาปกติวะ
แม่น
เออ ราคาปกติ
ฟ้าแท้ละเท่าไหร่
ตะกี้ห้าสิบพันเดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้ว หกสิบพัน
หกสิบพันอ๋อ ขึ้นขึ้นนั่นแหละที่ หกสิบพันเลย ราคาสอง ถ้าปะบ่ได้คือแล้วยางในทั้งทั้งหัวรถแค่นี้รับได้ยักตันหนึ่ง
พัน
พันตัน
เออร้อยร้อย
ร้อยร้อยตัน
เออร้อยตัน
อันนี้ก็ของกินเนี่ยเนาะ
ของจีน
ของกินทั้งนั้นเลยเนาะ
เออ คนในคนลาว
คนลาว <laughs> นี่ของกินแสดงว่านิยมนิยมสินค้าจีนหลายเนาะมันถูก แต่ว่าผู้ใดมักของดีก็สินค้าไทยก็มี
เออ
แต่ว่าของจีนกับสินค้า ถูกก็ลางอันก็ดีอยู่เด้ ทุกมื้อนี้เขาพัฒนาแล้วล่ะมั้ง
ของสมมติว่าอันนี้เนาะซื้อสองล้านสองล้านไปแต่ว่าของจีนมันพัด อันเป็นของของดีฮะนะมันพัดอันสี่ล้านไป
สี่ล้านของจีนซื้อสองล้าน
เออ
ถือกว่ากันเครื่องหนึง เนี่ยตะเข้เนี่ยเลยงัดออก เออ บ่เคยเห็นได้แบบนี้ อันนี้แบบนี้บ่เคยเห็นว่ะ
แนวนี้มันง่ายปะ
เจ้
เออ
โอ้บ่เคยเห็นนะ
มันที่ มันที่เป็นคิ้วรุ่นใดก็ได้หมด
เออ
คิ้วหน้าคิ้วแข็ง
โอ้ ส่วนมากเขาสิมีบักทดเนาะซุ่มสิไปนำรถลาวเนาะ
เออ
บักทดบ่ได้หวนได้หยังนะ อืม อู้คักคักคัก พูดอะมีแต่หนาม อันนี้อันที่สามแล้วเด้อเนี่ย อันนี้อันที่สี่แล้วอันแรกนี่บักยาวเลย ที่อันแรก <laughs> มันก็บ่แข็งปานใดนะเข้าได้จั่งใดนี่ ไทยไทยสิจอดแบบนี้เนาะ
ไทยจอดแนวนี้ละบ่ดี
บ่ดีแม่นบ่อันนี้จอดไฟจุดไฟเลย
เออ
ข่อยเคยขับรถไถข่อยเคยจุดอยู่
ไฟฮ้อนหลายแล้วมันลอกเอง
โอ้ลอกเองเลย
เออ
ถ้าแบบนี้อยู่เลยแม่นบ่
เออคันว่าจอดไฟฟ้าแล้วมันอยู่
โอ้ถ้าถ้าปลาเย็นสติมเย็นแฮงอยู่ดีแม่นบ่
บ่เย็นเย็นบ่บ่อยู่
บ่อยู่บ่ แต่ตามมอไซค์อยู่อยู่
เออ
โอ้จุดไฟ
อยู่อยู่
เครื่องจอดไฟ เออ ไฟกับไฟฟ้าล่ะติ
เออไฟไฟฟ้าได้บ่แม่นไฟจูดนี่แหละ
โอ้มันคือกันตัวไทยกับไทยกับนั่นเด้สูตรคือกันเด้
นี่แนวนี้นี่บ่ได้
เด้อันนี้จะติมเย็นมันบ่เนี่ย
เออ
อันนี้บ่ได้จะติมเย็น โอ้สูบไฟคือกัน
คันสุเจ้าบีมันฮ้อนแล้วมันมันลอกออกเอง
เด้
คือสุเจ้าแก้บ่บ่เกินนี่บ่เป็นหยัง
โอ้
ก็ได้ เขาเจ้าใส่เกินใส่หลายนะ
เออ
แค่ยัง
ของเรานี่ใส่หลายอยู่แล้วเนาะรถเนาะ
เออ
ใส่บักเก้าสิบตันหมดเนี่ย ของผมใส่มา บ่เกินห้าสิบเนี่ย ของเรานี่ใส่เก้าสิบเลย
เออ
รถเรา โอ้ก็คือกันแต่ว่าตัวผมนี่เป็นเตาใหญ่
เออ
เตาไฟฟ้าใหญ่ เออคือกันนั่นล่ะ
อันนี้ของจีน ของไทยมันแพง
ของไทยแพง
เออ
ราคาเท่าไหร่นี่ของจีนครับเนี่ย
สามแสนห้า
สามแสนห้า
เออแต่ว่าของ ของไทยมันเป็นหมื่น
โอ้ยเป็นหมื่นแล้วเนาะ
แต่ว่ามันใส่ลมเนี่ย
ใส่ร่มกับใส่ไฟกัน
ใส่ลมพร้อมใส่ไฟพร้อมนะ
โอ้
ของไทย อยู่ลาวก็มีเขาขาย
สมมติว่า สมมติว่ายางกันเปอร์เซ็นต์อะไรสิซื้อหลายไปไหนอยู่เล่า
โอ้ยคันว่าของจีนละทึก
ซื้อกว่า
คันเอาไปซื้ออยู่บนเขาขายส่งละ แสนปลาย
แสนปลายโอ้ยางมือสองนี่เนาะ
โอ้มือนึงอยู่เลย
มือหนึ่งแสนปลายโอ้บ่บ่แพงตัวนั้น
บ่แพง
บ่แพงตัวนั้น
คันไปซื้อบนเขาขายย่อยนี่ อัน ส่ง ส่งแสนปลายพวกนั้น
โอ้
บนเขาขายย่อย
แสนห้ายางไม่กันบ่ รวมนี่ติ รถลาวนี่สูบต่ำสุดร้อยห้าสิบ
แม่นละตามสุดละ
รถไทยก็สิประมาณร้อยสี่สิบเหรอลางคน
รถไทยสุดละ ร้อยสามสิบ
เออร้อยสามสิบเพราะว่า ทางบริษัทก็ยังให้ร้อย ร้อยเดียวร้อยเศร้าตัว บ่เกินร้อยเศร้าร้อยยี่สิบ เขาว่ามันกินยางหมดซ้ำ
คือจอดอยู่ของคนไทยเลย
เจ้
แต่ว่าผมเคยผมเคยไกล ร้อยสามสิบ
บ่เกินหันบ่ ของเรานี่สูบร้อยห้าสิบย่างเลยทันที นี่เบิ่งใส่เบิ่ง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 ใส่ พุ่นน่ะเบิ่งใส่บักหนักเลย
คนเรานี่ร้อยแปดสิบปุ่นนะ
ฮะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบ่
เออเขาแก้ลาย
สูบสูบลมอ่ะ
เออ
อ๋อร้อยแปดสิบปอนด์
นี่ อันนี้นี่ใส่สองอัน
ใส่สองอันล่องข้อใส่สองอัน
เออ มันได้แก้ลายมันเบื่อมันฮ้อนเลย
เออ สิบสองโลจากปอนด์
สิบสองโลนี่
ต่ำสุดมันบ่นี่
อ๋อมันนี่ กายอันร้อยหกสิบไป
โอ้ต่ำสุดเนี่ยร้อยหกสิบปอนด์ โอ้รถไทยนี่สูงสุดร้อยสี่สิบก็เห็น บางคนก็สูบหลายอยู่ดอก ถ้ายางดีนี่สำคัญยางบ่ดีบ่กล้าสูบ แต่ยางบ่หรือซ่อมแนวอื่นนำนี่
ครบชุด
ครบสุดเลยแม่นบ่เฮ็ดหยังแหน่ครบสุดนี่เฮ็ดเครื่อง
เซ็กสองล่าง
ช่วงล่างแม่นเบิด โอ้
เมื่อคืนนี้มาฮอด สิบสองโมงไปแปลงรถอยู่วังเวียง
โอ้บ่ได้พักได้ผ่อนเลยตัวนี้เนาะ
ไม่เอาบ่ได้ เครื่องยังไม่ได้เอาลงซะเอาลงเมื่อกี้
อ๋อวังเวียงก็บ่ไกลดอก เกือบร้อยโล
รถเขาปีน
เจ้
รถเขาปีนแล้วน้ำมันเครื่อง ขึ้นหัวลูกสูบ
เออ เลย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 ต้องไปเปลี่ยนลูกสูบบ่
อ๋อต้องไปไขออก ให้เอาน้ำมันออกหมด ไปไขหัวซีดออกหมด
เออ
สิบสองสูบรถคันนั้นน่ะ
สิบสองสูบ
เออ
ปาดมันจักแรงล่ะสิบสองสูบ
อ๋ออีซูซุรุ่นเก่าอ่ะ
คือรุ่นเก่าติ
อืม
นี่นี่สมมุติว่าปะยางนี่ถ้าออกนอกสถานที่เอาแพงบ่นี่
แพงไหม
ฮะ
แพง
เป็นหลายปานใดเงินลาว
แล้วแต่ลมกัน อยู่ไกลก็เอาแพง
อยู่ไกลนี่จังหวัดสิบโลเด้สิบกิโล
สามแสนขึ้นไป
สามแสนขึ้นไปแม่นบ่ถ้าไกลก็หันกัน ขึ้นไปอีก
เออ
คือไทยละไทยประมาณเป็นพันสองพันคือกันล่ะ เป็นอันว่าแล้วเด้อบัด มาแป๊บเดียวเนาะบ่พอชั่วโมงเลยเนาะ สุดยอดเลย
เออมันเศร้าได้ทางบ้านทาง
มัน เออ เงินเงินเงิน เงินกีบบ่พอได้ใส่เงินบาทผสมกัน
เออ
เออหกพันก็เอิ้น ห้าพันก็อีก สี่สิบบาทโอเคเนาะ
โอเค thank you
thank you สบายดีโชคดีไปกันเด้อ มาแล้วครับบิล เป็นภาษาลาวแต่ว่าบริษัท แต่ว่าวงเล็บไว้อยู่ราคาประมาณสองร้อยสิบบาท หกพัน หกพัน หกสิบพันเนาะ หกหมื่นกีบนะ เดินทางต่อตัวครับบัด พุ่นละหน้าด่านเวียงจันทน์พุ่นละครับ
โอ้ยอ้วนแล้วมันอ้วนเนาะแม่